เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruits นะครับสำหรับวันนี้มีอัปเดตใหญ่เลยนะครับที่แบบแอดมินนะครับแอบอัปเดตเข้ามาแล้วสำหรับใครที่เล่นผลโมจิและก็ผลพระอยู่นะครับบอกได้เลยว่ามีผลอย่างแน่นอนนะครับซึ่งโดน nerf นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าผลไม้อื่นๆ หรือว่าผลปีศาจอื่นๆเนี่ยนะครับผมผลไหนที่โดน nerf อีกบ้างและผลโมจิกับผลพระเนี่ยมันโดน nerf ไปเยอะแค่ไหนและมีอะไรที่ buff เข้ามาบ้างใน patch นี้นะครับโอเคใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามฝากน้องๆช่วยกดติดตามให้กับพี่โก้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
Okay.
เอาแล้วครับผมข้อมูลนี้มาจากไหนข้อมูลแห่งการอัปเดตนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลนี้โผล่มาจากดิสของแอดมินกันเลยทีเดียวนะครับว่าด้วยเรื่องของการ nerf และการ buff นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็สิ่งที่โดน nerf แน่ๆนะครับก็คือผลโมจิ V2 นั่นเองนะครับ skill X โดน nerf ไปเรียบร้อยนะครับและมีการ buff นะครับผม ในส่วนของเผ่ากูนมาด้วยนะครับแล้วก็ fix เผ่าฉลามนะครับและพระนะครับเปิด PVP นะครับโดน drop ลงไป 27% โอ้โห เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับเมื่อก่อนนี่พระเนี่ยบอกได้เลยว่าทั้ง damage แรงและตีเร็วมากๆนะครับโอ้โหคิดถึงตอนไปลงดันพระกันนะครับลงโคตรยากเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่โก้ไปลงดันกันดูดิพระ4ตัวนะครับใครเคยไปลงดันพระมาก่อนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าลงยากหรือลงง่ายหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ลงด้วยซ้ำนะครับซึ่งดันพระเนี่ยถือว่าเป็นดันที่แบบว่ายากอันดับต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับนะฮะเพราะว่ามันต้องแบบว่า ฆ่าบอสพระซึ่งบอสพระเนี่ยบางทีตัวโต โคตรใหญ่แต่บางครั้งเนี่ยมองไม่เห็นเลยก็มีนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของบั๊กบอสพระนั่นเองนะครับใครไปลงก็คงจะรู้ดีนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่โก้ไปทำพระปลุกเนี่ยโอ้โหทำอย่างยากเลยนะฮะแล้วก็หาคนเล่นอย่างยากเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเล่น Roblox Blox Fruits เนี่ยใหม่ๆเลยนะครับก็เป็นเกมแรกเลยนะครับเป็น map แรกเลยที่พี่โก้เล่นใน Roblox นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าอย่างยากนะครับอย่างยากตอนนั้นนะครับแต่นะครับที่พี่โก้บอกมาทั้งหมดเนี่ยคือเวอร์ชัน2 หรือว่า V2 นะครับก็คือพระที่ถูกปลุกและผลโมจิที่ถูกปลุกนะครับโอเคครับต่อมามาดูผลโมจิ ในเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่านี่คือแบบพลิ้วมากๆนะครับพลิ้วทุก skill เลยนะครับที่พี่โก้เล่นมาดูดิคือแบบว่า combo กันคือแบบลื่นไหลมากอ่ะนี่ครับ skill X แล้วก็ต่อยได้เลยนะ X แล้วก็ต่อยได้เลยนะครับแต่เนี่ยแตกต่างกันแล้วนะครับ X แล้วมันต้อง delay นิดนึงนะครับกว่าจะต่อยได้และ skill X ไม่ได้ combo หรือว่าออกมาเร็วแบบรัวๆแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับมาดูฮะนี่ครับแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวตายเลยนะครับผลเสือก็คือไม่รอดนะครับเจอผลโมจินี้เข้าไปคือแบบ นะฮะอย่างโกงบอกเลยต้องบอกได้เลยว่าเป็นผลไม้ปีศาจที่โกงมากในการ PVP นะครับเพราะว่ามี skill CC เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเยอะมาก skill จำพวก stun นะครับนี่เห็นป่ะแล้วก็ต่อยได้เลยนะครับคือแบบจิ้มปุ๊บต่อยได้ปั๊บนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะแล้วก็นี่เหวี่ยงก็เหวี่ยงไกลนะครับแล้วก็เหวี่ยงไม่ดีลงไม่ดีเลยเลยนะครับเอาโหบอกเลยผลลูกรักของ GM ชัดๆหรือว่าของแอดมินชัดๆดูดิคือแบบกดได้รัวๆนะครับ skill X นะครับ แต่มา patch นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่านะครับโอเคก็คือไล่เสือแบบ combo กับหมัดนี่คือแค่ combo กับหมัดก็แบบคนอื่นเอาไม่อยู่แล้วอะสำหรับผลโมจินะครับใน patch ก่อนหน้านี้นะครับโอเคได้เวลาบอกลา bye bye ผลโมจินะครับ ซึ่งผลหิมะเนี่ยใน patch นี้มาเยอะมากบอกเลยนะครับนอกจากนั้นผลโมจิยังโดนปรับ skill นะครับผม C ให้เป็นสีมาพร้อมกับดาบด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะใครที่มีฮาคิสีรุ้งนะครับก็ลองทำดูนะครับหรือว่าฮาคิสี rare นะครับมันจะเปลี่ยนนะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนไปทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนแค่ไหนนะครับปราณดาบถ้าเรากด skill อะไรแบบนี้คือยังคงเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับเห็นปะนะฮะเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับคือแทบจะไม่เปลี่ยนเอาง่ายๆคือดาบแทบจะไม่เปลี่ยนแต่เมื่อเรากดใช้ skill หรือว่าเราเปิดฮาคิรอบใหม่หลังจากที่เราไปเปลี่ยนสีเห็นปะมันจะมีความเหลืองๆอยู่เพราะว่านี้พี่โก้ไปเอา สีเหลืองมานะครับเห็นปะนะครับถ้าจะให้ชัดนะครับต้องกด skill ค้างไว้นี่ฮะเห็นปะเป็นเล่มสีเหลืองเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคต่อมานะครับหลังจากอัปเดตแล้วนะครับตอนนี้คืออัปเดตแล้วนะครับผลโมจินะครับจะเปลี่ยนสี skill C นะฮะตามสีของเรานะครับแนะนำให้เล่นฮาคิสีรุ้งนี่จะดีมากนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลายสีมากนะครับโอ้โห อย่างเอานะครับแต่มีข้อเสียคือ skill X นะครับโดน nerf โคตร nerf บอกเลยนะฮะโดน nerf จนแบบ นี่ผลโมจิหรือวะเนี่ยคือมันเป็น skill หากินเลยนะครับ นะฮะ skill หากินของผลโมจิเลยคือแบบถ้าไม่มีตันนี่ก็ไม่รู้จะต่อยยังไงนะ <laughs> โอเค skill C นี่คือปรับมาดีแล้วปรับมาดีแล้วมาดูครับ skill X คราวนี้นะครับ นะฮะ X ขึ้นไปครับปุ๊บเป็นสีมาอย่างดีนะครับแต่ก็คือมันช้านะครับผมกว่าจะ X ได้อีกทีก็คือแบบค่อนข้างจะช้าเลยนะครับและ X ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็คือแบบไม่ใช่ว่ามันติดคือแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนี่ยตอนจิ้มเนี่ยมันจะจิ้มยากขึ้นนะครับ ต้องจิ้มคือให้ตรงกลางจริงๆอ่ะนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนไม่ใช่คือโดนเฉียดๆก็คือแบบนะฮะลอยแล้วตันแล้วนะครับและที่ถูก buff มาอีกอย่างหนึ่งก็คือเผ่ากูลนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าแอดมิน buff มาหลายอย่างเลยในเผ่ากูลนะครับ ใครที่แบบว่าเล่นเผ่ากูลอยู่นี้จะดีมากเพราะว่า เวลาเปลี่ยนเผ่าเนี่ยจะเข้าไปเปลี่ยนได้ทันทีเลยแต่มีข้อเสียคือแบบมีเขาใครที่แบบไม่ชอบเขาก็นะโอ้โหน่าจะทำเขาแบบเขา devil เท่ๆมาอันนี้มันแบบเขาอสูรเนี่ยทุกคน มันเป็นอสูรเนี่ยโอเคมาครับต่อไปพระนะครับพระเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวมาดูครับเผ่ากูลเนี่ยครับ buff นะฮะก็คือกด skill จากปกติเนี่ยกด skill 2ครั้งได้อยู่แล้วนะครับนี่กดได้เร็วกว่าเดิมอีกนะครับ ยังโกงคือใครที่แบบว่าอยากกดโมจิ2ครั้งอ่ะเล่นเผ่ากูลเลยนะครับบอกเลยโคตรดีนะฮะโอเคครับต่อไปพระนะครับเวลาเปิด PVP นะครับจะเฉื่อยลงอีกนะครับการโจมตีเมื่อก่อนนี่คือข่วนรัวๆเลยนะข่วนต่อยรัวๆหรือว่าตีดาบรัวๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับท่านผู้ชมดูดิเฉื่อยเข้าไปอีกนะ ซึ่งเวลาเราตีเยอะๆเร็วๆเนี่ยนะครับผมคนอื่นเนี่ยเดินไม่ออกเลยนะเดินไม่ออกเลยถ้าโดนพระตีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับโดนลดลงไป 27% นะครับโอ้โหอย่างเยอะนะเยอะนะพี่ว่าเยอะนะครับโอเคครับสำหรับอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับก็อย่าลืมไปใส่ของทดแทนนะหรือว่าเล่นเผ่าอื่นทดแทนนะครับมันก็สามารถทดแทนกันได้สำหรับคลิปนี้พี่โก้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม